สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับบ่ายวันจันทร์ที่3มกราคมปีพุทธศักราช2565นะครับเราเจอกันบ่ายๆแบบนี้มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ครับท่านผู้ฟังครับ จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับว่ากันด้วยเรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่เปิดตัว ซุปเปอร์วัคซีนในการใช้เพื่อป้องกันโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์นะครับโดยข้อเท็จจริงเนี่ยข่าวเรื่องนี้ มีที่มาที่ไปกันอย่างไรเดี๋ยวจะพูดคุยกับนายแพทย์เฉวตสรร นามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้ เรื่องของผลการสำรวจ ก็สุขภาพจิตของคนไทยเราพบว่ามีความเครียดน้อยลงนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีคำแนะนำว่าควรจะเข้าใจคำว่าภาวะซึมเศร้าให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาส ในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อประเภทนี้อยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปี เป็นแบบลดต้นลดดอกตลอดอายุสัญญานะครับระยะเวลาการผ่อนชำระนาน 5 ปี ผู้ที่สนใจครับจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ 1. เป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพหรือผู้ประกอบการรายย่อย อาจจะเป็นช่างฝีมือก็ได้นะครับช่างที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะก็ได้ช่างหัตถศิลป์ก็ได้หรือถ้าไม่ได้เป็นช่างฝีมือจริงๆแต่ว่าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้ว และมีใบประกาศนียบัตรหรือว่ามีวุฒิบัตรเพื่อเป็นการรับรองนะครับก็จะเข้า ถือว่ามีคุณสมบัติในกลุ่มนี้จะได้รับสินเชื่อ ไม่เกิน 50,000 บาทนะครับกลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มของผู้ขับขี่รถสาธารณะจะต้องมีใบขับขี่รถสาธารณะ รวมไปถึงผู้ที่ได้ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารออมสินด้วยนะครับวงเงินก็ไม่เกิน 100,000 บาทครับแล้วก็กลุ่มที่3เป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งจะต้องมีสถานที่ตั้งของ การประกอบกิจการที่แน่นอนแล้วก็มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของด้วยนะครับวงเงิน 300,000 บาทครับผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลทางโทรศัพท์ก็ โทรไปที่ GSB Contact Center ครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้หรือจนกว่า จำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟัง เราจะมอบเสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการนะครับซึ่งเป็นเสื้อยืดประจำปี 2565 จำนวน 2 รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 1075 422 1075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีต่อไปนะครับ เมื่อถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้เปิดเผยรายงานว่าในช่วงที่ผ่านมาสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อรายย่อยผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ได้จำนวนทั้งหมด 1,500,000 คนด้วยกันนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อรวมแล้ว 24,000 ล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ได้ปล่อยสินเชื่อรายย่อยผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยมีผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวจำนวน 1,500,000 คนด้วยกันนะครับวงเงินสินเชื่อ 24,000 ล้านบาทนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อรายย่อยที่ธนาคารออมสินได้ปล่อยผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ซึ่งมีจำนวนผู้ที่ได้รับสินเชื่อดังกล่าว 1,500,000 คนนั้นนะครับวงเงินสินเชื่อโดยรวมเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับมีจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่31ธันวาคม2564มี2ท่านนะครับจากจังหวัดชลบุรีแล้วก็จาก จังหวัดลพบุรีจากจังหวัดชลบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณทิตานิ่มสิริวังโสนะครับ แล้วก็จากจังหวัดลพบุรีครับขอแสดงความยินดีกับคุณรสสุคนกิตติกูลด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเรื่องของซุปเปอร์วัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์ โดยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์เฉวตสรร นามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันคุณหมออันนี้ถือเป็นข่าวดีของขวัญปีใหม่เลยไหมฮะเนี่ย
<laughs> จริงๆข่าวนี้มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
เลยฮะอ่านนั้นต้องคุณหมอเลยอธิบายหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับช่วงปลายธันวามีข่าวออก
<laughs>
ก็คือเป็น มูลนิธิ ที่เป็นด้านการวิจัยของกองทัพบกสหรัฐนะครับเรียกว่ามูลนิธิวอลเตอร์รีดอาร์มี่นะครับ
ครับ
มูลนิธิวอลเตอร์รีดซึ่งเขาก็จะมีการพัฒนาพวกวัคซีนต้นแบบทั้งหลาย
ฮะ
นะครับก็ทำงานกันอยู่หลายโรคแต่ตอนนี้ก็จะมาเน้นแนวโฟกัสเรื่องของโควิดที่อยู่ในความสนใจนะครับ
อืม
ความ ความที่บอกว่ามันจะป้องกันได้ทุกสายพันธุ์มันก็น่าตื่นเต้นนะครับแต่นี่ก็เป็นช่วงที่ตั้งต้นเพราะว่าไอเดียพวกนี้เนี่ยเดิมก็มีคนคิดถึงว่าเอ๊ะไข้หวัดใหญ่ต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ทำวัคซีนอยู่ทุกปีทุกปีไปเนี่ย
นั่นน่ะสิ ใช่
มันจะมีวิธีไหนป้องกันแบบ เดาทางหน้ามันเนี่ยประมาณว่าถ้าข้างหน้ามันจะเปลี่ยนไปแบบไหนนี่จะทำได้แล้วก็ของเก่าก็ยังครอบคลุมอยู่ได้อะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เป็นความคิดที่อยากเอาชนะอยากจะก้าวไปให้ถึงจุดนั้นนะฮะก็พอมีข่าวออกมาก็คงเป็นจุดตั้งต้นที่เราต้องติดตามกันต่ออยู่เหมือนกันฮะ
อืม ครับ ครับ
เขาก็เปรียบเทียบอย่างเงี้ยเขาเปรียบเทียบบอกว่ามันเหมือนเวลาเราดูลูกฟุตบอลที่มันมีตาสีขาวสีดำเป็นหลายๆชิ้นมาแปะกันไปรอบวงนะ
ฮ่าฮ่านึกออกนึกออก ครับ
ฮะอันนี้ก็เหมือนบอกว่ามันก็เหมือนมี24หน้า <laughs> หมายความว่า
อืม
สิ่งที่ถูกเอามาผลิตมันเนี่ยนะฮะแต่ว่าในรายละเอียดผมว่าต้องตามติดต่อกันไปนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้เนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวสายพันธุ์ที่มันเปลี่ยนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ซึ่งเราไม่รู้ถูกไหมฮะ
อย่าง ใช่ครับอย่างโอไมครอนเนี่ย มันก็อยู่ๆมันก็มาบอกว่ากลายพันธุ์ไป70กว่าตำแหน่งอะไรแบบนี้ในขณะที่ของเดิมแบบ30
ครับครับ
50อะไรเงี้ยนะ
ครับ
คือทั้งจำนวนและก็ทั้งตำแหน่งที่มันจะเปลี่ยนเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางทีหน้าตาจุดนั้นมันเปลี่ยนไปเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับหรือบางทีไอ้ตรงนั้นมันหายไปเฉยๆอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม ครับ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องท้าทายครับพอมีข่าวออกมาคือทางวิทยาศาสตร์นี่มัน มีการตั้งสมมุติฐานตั้งความพยายามอยากจะทำอย่างนั้นอยู่แต่ผมก็ยังเชื่อว่ายัง
อ๋อ
ค่อนข้างจะตั้งต้นใหม่มากอยู่นะครับคงต้องร
ฮะ
อให้มีข่าวหรือว่าบทความหรืองานตีพิมพ์ออกมาให้มันชัดกว่านี้นะครับเพราะว่า
ครับ
มันฟังดูดีดีเหมือนฝันอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ถ้าเป็นเช่นนั้นนะมีข้อแม้
ใช่ครับใช่ใครๆก็อยากได้เพราะว่า
<laughs> ครับ
ถามว่าในช่วง2 ปีเนี่ย เราเจอสายพันธุ์ตั้งต้นก็ว่าระวังหนักแล้วนะครับ
อืม
เจอแอลฟาเข้าไปก็เร็วขึ้นนะครับแอลฟาถูกเบียดด้วยเดลต้าก็เรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหญ่กันแบบมหาศาลซึ่งอังกฤษตอนผ่านเดลต้าเนี่ยคลื่นผู้ป่วยเพิ่มสูงนะแต่จำนวนตายนี่ไม่ยกตัวตอนนั้นก็บอกวัคซีนมันช่วยก็ดีจังเลยล่ะ
ฮะ ใช่ใช่ ครับ
จำนวนเสียชีวิตเส้นกราฟไม่ได้แบบขึ้นแบบเป็นสัดส่วนกันนะฮะปกติถ้าเทียบเหมือนกับ
ครับ
ภูเขาอันนึงขึ้นสูงอันนี้ก็ขึ้นสูงด้วยแต่ลูกเล็กกว่าหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าของอังกฤษเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะราบๆมันยกตัวน้อยมากอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ว่า
อ๋อ อ๋อ
มันดีนะตั้งแต่เดลต้ามาแล้ว
อืม
คราวนี้พอมาโอมิครอนเนี่ย ก็ดูจะไวกว่าเดลต้าเข้าไปอีกแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าเดลต้าเนี่ยเราก็
ครับ
มีการติดเชื้อทั่วๆไปจนหมายความว่าทุกๆประเทศก็เจอเดลต้ากันไปหมด
ครับ อืม
ก็คงมีภูมิอยู่ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตัวเดครับตัวเดลต้าตัวเดิมจะมาออกฤทธิ์ซ้ำคนที่ติดเชื้อไปแล้วได้ภูมิจากธรรมชาติแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนด้วยเนี่ยมันก็คงฤทธิ์เดชมันก็อ่อนกำลังลงตามเวลาเนาะแล้วพอโอไมครอนมามันก็เลยแบบโอ้ดูมาเร็วมาแรงผมว่าความท้าทายของวัคซีนที่ว่าเนี่ยถ้ามาถูกพิสูจน์กับโอไมครอนได้
ฮะ อืม ครับ ครับ
ชัดเจนเนี่ยมันก็น่าจะมีความหวังเพราะว่าตอนผลิตผมก็เชื่อว่าคิดผลิตตั้งแต่ยังไม่มีโอไมครอน
อืม นั่นนี่ฮะแต่ทีนี้ว่าเวลาเขาแถลงข่าวหรือว่ามีข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยบางทีบทสรุปมันยังไม่ออกมาเพียงแต่ว่ามันคาดการณ์ว่านี้พอแถลงข่าวมาปุ๊บเลยทำให้คนไปคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าคุณหมอฮะตรงนี้
ครับผม อ๋อใช่ครับในฐานะประชาชนเนี่ยผมคิดว่า
ฮะ
เราฟังเป็นข่าวที่เป็นความหวังในด้านดีแต่ว่าอันที่หนึ่งอย่าไปรอมัน
นั่นสิ
<laughs> ถ้าสมมุติว่ามันมี
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บฉลองเต็มที่เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้หรือบางคน
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ใช่ใช่บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยถ้างั้นอย่าเพิ่งฉีดวัคซีนอันนี้เลยรออันนั้นมาโอ้เราเห็น
ๆ เนี่ยโอ้ยไม่ไหว
ว่าวัคซีนกว่าจะผลิตได้ยังนี่ขนาดว่าเร็วยังเป็นปีใช่ไหมฮะ
ฮะใช่
เรารู้เชื้อโควิดตั้งแต่ประมาณเดือนก็ตั้งแต่มีประกาศออกมาเราเจอเคสรายแรกยืนยันได้ก็เดือนธันจากเดือนมกราถึงธันวาถึงได้
ครับ ครับ
วัคซีนมาฉีดในคนทั่วไปอันนั้นคือเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามองแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมให้มันชัดเจนไปเรื่อยๆในขณะที่วัคซีนอะไรที่เรามีก็ฉีดไปตามนั้นแล้วก็ป้องกันตัวเองให้เต็มที่ถ้าตัวนั้นมาจริงๆเป็นข่าวดีจริงเนี่ยนะ
ฮะ ครับ อืม อืม ครับ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
แต่วัคซีนมาก็ต้องมีข้อแม้อีกอะคุณหมอว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสามารถที่จะได้รับวัคซีนได้
ใช่ใช่
มันยังมีจุด
คือ
ย่อยๆอยู่นะ
เงื่อนไขวัคซีนเนี่ยมีเยอะนะตั้งแต่เงื่อนไขทาง
<laughs> ผมจะพูดยังไงดี มันมีเยอะนะฮะนั่นดิฮะอืม
ใช่ใช่เงื่อนไขทางวิทยาศาสตร์ไอ้ตอนแรกศึกษาในผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเพิ่งให้นะแม่งไม่รู้อันตรายหรือเปล่า
ครับ เพราะเขาไม่แน่ใจ
บางที บางอันก็บอกว่าฉีดในคนวัยผู้ใหญ่ที่แข็งแรงก็คือวัยทำงานเพราะ
ครับ
ผู้สูงอายุก็ไม่แน่ว่าตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ใช้ได้ดีไหมอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
มันต้องเก็บข้อมูลศึกษาต่อเนื่องไปจนมั่นใจค่อยขยายอายุรวมถึง
อืม
บางทีของที่คนอยากได้พร้อมกัน
ครับ อันนี้แหละอันนี้แหละ
<laughs> เรา เราไม่ใช่เจ้าของทุนไปให้วิจัยตั้งแต่ยังไม่รู้ผล
ใช่
เขาก็ต้องให้ผลิตให้ประเทศที่เขากำลังเงินเยอะๆก่อนเขาก็ไม่ได้ซื้อแบบ1โดสต่อคนนะเขาซื้อ 4โดสต่อคน
อ่าครับ อืม
400%
อ๋อเผื่อไว้เลยฮะอ๋อ
ถ้า ในประเทศเหลือแล้วก็ค่อยมาบริจาคเอาให้ประเทศโน้นประเทศนี้รู้สึกไปชื่นชมเขาอะไรเขาเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลอันหนึ่งทำไมวัคซีนบริจาคมาไวกว่าวัคซีนจ่ายเงินซื้อ
ฮะฮะ ครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับทีนี้ปัญหาเนี่ยคุณหมอจะรบกวนคุณหมออย่างนี้ว่าในทางวิชาการเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
อาจจะต้องย้อนความไปนิดหนึ่งว่าการที่เราจะได้วัคซีนมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่านึกจะทำอะไรก็ทำถูกไหมฮะ
ใช่ครับมันต้องมีที่มาที่ไปมีการศึกษาแล้วก็
เนี่ยฮะตรงนี้มันเป็นยังไงคุณหมอ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาศึกษาวัคซีนเนี่ยเราจะศึกษาในคนที่เขาเรียกว่ากลุ่มไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง
อืม
อย่างเฟสหนึ่งศึกษาในคนนี้ต้องเป็นคนแข็งแรงทั้งที่บางทีวัคซีนเนี่ยต้องฉีดในการฉีดในโรคต้องเป็นป้องกันในเด็กนะ
กลุ่มเปราะบางใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่าบางทีในเฟสที่หนึ่งที่จะดูว่าฉีดแล้วเนี่ยเอ๊ะกับตับกับไตฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตับมันแย่ลงไหมไตมันแย่ลงไหมเนี่ย
ครับ
มันต้องฉีดในผู้ใหญ่ที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
มันจะมีเฟสมีระยะของมันอันนั้นคือศึกษาในคนหรือวิจัยในคนระยะที่หนึ่ง
ครับ
ก็ถ้าดูปลอดภัยแล้วรู้ประมาณแล้วจะฉีดสมมตินะ50มิลลิกรัมต่อกิโลหรือ50มิลลิกรัมต่อเท่าไหร่ก็มันจะมีว่าให้มากอันนี้อันตรายถอยลงหน่อยอันนี้ตรงกลางพอดีอันนี้น้อยไปอะไรประมาณเนี้ยพอตัดสินได้ว่าจะเอาขนาดไหนแล้วก็จะเป็นเฟสที่2เฟสหนึ่งนี้ใช้คนประมาณสัก
อ่า อืม
หลัก20-30 รายฉีดเพื่อจะดูว่าเอ้ยฉีดแล้วร่างกายยังโอเคไหมพอเห็นว่าปลอดภัยประมาณไหนแล้วค่อยเพิ่มเป็นหลัก200
ครับ
300อันนี้เป็นเฟส2แล้วไอ้ที่ก่อนจะมาฉีดในคนเนี่ยศึกษาที่ว่าเฟส3เนี่ยถึงใช้คนเป็นหลักพันหลักหมื่นฮะ
อืม ฮะ
ก็ อันนั้นจะเป็นจุดสำคัญแต่ว่าในวิจัยที่ในภาวะฉุกเฉินนี่บางที ประมาณระยะ2ควบ3เนี่ย
เอาเลย
3นี่ยังไม่ทันเสร็จดีขอใช้ก่อน
มันฉุกเฉินมันจำเป็น
ใช่แล้ว ใช่พอมันเป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินคนอยากใช้ต้องรับรองความปลอดภัยเองต้องรับประกันเองนะรัฐบาลเขาถึงขายให้รัฐบาลไงฮะเขาไม่ยอมขายให้เอกชนเพราะว่า
อืม ครับ อ่าฮะ โดนฟ้องตายเลย
เอ๊ะเกิด โอ้มีโน่นมีนี่เนี่ยกว่าจะชี้แจงกันได้กว่าจะฟ้องกันในศาลกว่าจะเอาเอกสารมายื่นมายันกันแล้วก็บางทีฉีดในภาคเอกชนเนี่ยสเกลมันก็จะจำนวนคนก็อาจจะไม่เยอะถ้ามันเป็นวัคซีนตัวที่ไม่ได้ใช้ทั่วไปแต่ฉีดในคนจำนวนมหาศาลเนี่ยโอ้มันหลักฐานทางวิชาการมันเทียบเคียงได้มันก็จะมีประโยชน์ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลครับว่าในภาวะฉุกเฉินบริษัทเขาก็เลยตั้งใจอยากจะขายให้น้ำหนักที่รัฐบาลของแต่ละประเทศก่อน
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ ครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีหลักการของมันอยู่อันนี้ไม่ใช่กรณีที่ การพัฒนาวัคซีนนะฮะคุณหมอคนละอย่างกันใช่ไหม
อันนี้เป็นหลักเดียวกันครับหลักของการพัฒนาวัคซีนแต่ละตัวก็ต้องมาผ่าน
อ๋อไม่ได้ ผมใช้คำพูดผิดต้องใช้คำว่าต่อยอดวัคซีนนะฮะจากเดิมสมมติเราเคยมีฐานอยู่แล้วอันนั้นมันก็จะง่ายหน่อยในการต่อยอดไปใช่ไหมฮะ
หมายถึง อ๋อ ถ้ามีฐานอย่างเช่นบอกว่า
ถ้ามีฐานอยู่แล้ว ไม่ใช่ของใหม่อ่ะไม่ใช่ของใหม่อ่ะ
ต้องเป็นวัคซีนแพลตฟอร์มเดียวกันใช่ใช่ ต้องเป็นวัคซีนแพลตฟอร์มเดียวกันหรือไม่ก็พิสูจน์แล้วถึงจะคนละแพลตฟอร์มเนี่ยต้องวัดตัว
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นตัวที่จะมาชี้ว่ามันได้ผลเนี่ยสมมตินะฮะ
ฮะ ครับครับ
เรามีวัคซีนโควิดตัวใหม่จะมาเทียบกับตัวแรก
ครับ สมมตินะฮะซึ่งไม่อยากให้มีเลย
เราดูความปลอดภัยดูอะไรมาเสร็จ เราอาจจะไปว่ากันที่เฟส2ได้เร็วขึ้นเพราะว่าความปลอดภัยอะไรมาเหมือนกันแล้วก็พอดูแล้วระดับภูมิคุ้มกันรู้วิธีวัดชัดเจน
อืม ครับ
จนถึงทุกวันนี้โควิดเองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็พูดถึงการวัดแอนติบอดีนะฮะแต่มันมีภูมิคุ้มกันประเภทหนึ่งคือภูมิคุ้มกันผ่านเซลล์
ผ่านเซลล์
การตอบสนองเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันปรับตัวเองยังไง
โอ้ ครับ
ถึงจะมาสู้ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เอาตัวนั้นมาวัด ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้กลไกตัวนี้ยังเป็นจุดที่ยังไม่ได้รู้ชัดนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถึงเป็นความหวังว่าเอ้ย วัคซีนเชื้อตายที่เอามาทั้งตัวเนี่ยมันกระตุ้นไปทุกๆสายพันธุ์เนี่ยนะทุกๆโปรตีน
อ๋อ
มันอาจจะมีอะไรเป็นจุดแข็งที่ดีทางวิชาการนะว่าพอเอาสาย วัคซีนแพลตฟอร์มอื่นซึ่งเลือกบางโปรตีนบางพันธุกรรมมาเนี่ย
ครับ
พอมากระตุ้นมันกระตุ้นต่อเชื้อตายได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันนี้ก็คือหลักการในเชิงวิชาการ
อื ม
ก็เลยยังเป็นจุดแข็งของพวกวัคซีนเชื้อตายอยู่ซึ่งหลายประเทศที่เริ่มมาก็คล้ายไทยนะฮะผมได้มีโอกาสไปรับรางวัลของสหประชาชาติที่ดูไบ
อืม ครับครับ
ก็ถึงรู้ว่าอ๋อที่ดูไบที่บอกว่าเรื่องซีโนฟาร์มเนี่ยเขาฉีดวงกว้างมากเลยเหมือนตอนเราฉีดซีโนแวคที่แรก
อ๋อ
แล้วตอนระยะหลังพอได้วัคซีนตัวอื่นมาก็ค่อยมาเป็นระยะที่เป็นเข็มกระตุ้นตามมาเหมือนกันครับแล้วก็
อ๋อครับ
เราก็ได้เป็นประเทศที่มีการฟื้นตัว หลังโควิดอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้
ฮะ
ยังครองอันดับหนึ่งอยู่ครับ
อืมก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลยแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเราเข้าใจกลไกของการทำวัคซีนเนี่ยเราก็พอจะนึกภาพออกว่าอยู่ดีๆจะไป เอายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มาใช้โดยที่มันอยู่ในสภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงผมใช้คำนี้ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับใช่ ถูกครับถูกอันนี้ต้องเรียกว่าต้องแล้วหลายอันบางทีพอภาวะฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็พยายามปรับตัวนะฮะคือหลายอันบางประเทศก็จะต้องรอองค์การอนามัยโลกให้ ฟันธงกันชัดๆแต่หลายเรื่องผู้ผลิตตอนนี้วัคซีนก็มีแหล่งผลิตเยอะมาก
อ่าอ่า ครับ
แต่ละประเทศมีคณะวิชาการ ที่จะดูนะครับในรายละเอียดเพราะฉะนั้นบางอันองค์การอนามัยโลกก็ไปใช้ บอกว่าถ้ายุโรปรับรองเอาเอกสารแชร์มาเขาก็จะพิจารณาให้เร็วขึ้นตอนนี้แทนที่องค์การอนามัยโลกจะบอกว่าวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกประกาศเท่าไหร่นะ10ตัวเขาก็ประกาศว่า10ชื่อแต่วัคซีนที่มีประเทศให้การรับรองแล้วมีอีก30กว่าตัวนะ
อืม
อันนี้รับรองโดยประเทศนั้นประเทศนี้ก็ให้ไว้เพื่อเป็นทางเลือกเพื่อที่จะบางที
อ๋อ เป็นทางเลือก นั่นแหละสิอืม
ใช่แต่ละประเทศก็อาจจะสอบถามข้อมูลกันไปว่าคุณมี evidence อะไรที่จะแชร์กันมาได้ไหม
ครับ
บางทีความร่วมมือภายในเอเชียด้วยกันความร่วมมือระหว่างทวีปภูมิภาคอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้พิจารณาได้เร็วขึ้นไม่เป็นขอขวดครับ
ครับ นั่นนี่ฮะเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจตรงกันคือเรามีทั้งวัคซีนที่มาจากรัสเซียสปุกนิกใช่ไหมฮะก็มีแล้วก็ จากคิวบาก็มีนะ ใช่ไหมคุณหมอ
โอ้ คิวบานี่น่าสนใจนะเป
คิวบาดีด้วยซ้ำไปนั่นสิฮะผมก็ฟังมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เข้าเมืองไทยสักทีหนึ่งอืม
็นโมเดลที่บางทีพอฟังชื่อคิวบาแล้วเหมือนเราจะส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับอเมริกายุโรปนะฮะคิวบาก็ดูเหมือนจะเป็นค่อนข้างจะคอมมิวนิสต์หน่อยๆเนี่ยปรากฏว่าระบบสาธารณสุขพื้นฐานกับการวิจัยของเขาเนี่ยมีความร่วมมือของนักวิจัยของสหรัฐกับ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เครือข่ายของนักวิจัยในคิวบาคือเรียกว่าพอถามลึกๆคนที่ทำเรื่อง
อ่าฮะ
วัคซีนเรื่องยาเนี่ยบอกว่าคิวบาเป็นที่ที่หนึ่งที่มีความก้าวหน้าเยอะทีเดียวแต่ทั้งหลายทั้งปวงครับพอเวลาวัคซีนที่จะมาตัดสินใจใช้อะไรเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
มันที่จะเร็วที่สุดคือถ้ามันไปผ่านการตีพิมพ์ทางบทความวิชาการแล้วก็มีคนรีวิวมีคนทบทวนเยอะๆนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยผมก็มองว่าบางทีเหมือนรัสเซียก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องจะตีพิมพ์ในภาคภาษาอังกฤษอะไร จีน
จริงๆก็คิดได้ก่อนเลยนะ
เอง คือไม่ได้ว่าเขาด้อยหรืออะไรกว่านะฮะแต่ในเรื่องของว่าความมุ่งมั่นที่จะเอาตรงนี้มาเนี่ยเพราะว่าสปุตนิกเองก็เหมือนกับยื่นขอองค์การอนามัยโลกแต่ก็รอเอกสารเพิ่มเติมกันอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะก็เรียกว่าดูกันหลายๆส่วนแล้วกันครับอย่าตอนนี้เรียกว่าในสถานการณ์การระบาดเนี่ยทุกคนก็พยายามมองและก็บางทีรอนานเกินไปกว่าจะตัดสินใจได้มันก็ไม่เหลือคิวละคิวมันไปอีกปีละอะไร
ฮ่าใช่ใช่ ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ นั่นสิ เออ
หลายเรื่องมันก็ต้องปรับเราก็ต้องปรับระเบียบทำยังไงที่จะไปจองวัคซีนได้ก่อน <laughs> ตั้งแต่วัคซีนยังไม่สรุปผลแบบ
ฮะ
เต็มตัวแต่ก็มั่นใจประมาณนึงอะไรประมาณนี้ฮะก็หลายประเทศก็ต้องปรับตัวแบบนี้ครับ
อืมครับจริงๆกับอย่างองค์ความรู้กรณีวัคซีนฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ยเขาจะหวงกันไหมฮะคุณหมอฮะจำเป็นต้องมีลิขสิทธิ์ไหมฮะ
อ๋อมีครับคือ
มีอืม
ข้อนี้เป็นข้อที่เถียงกันอยู่สองด้านนะฮะคือ ในด้านหนึ่งเนี่ยก็มีคนพยายามว่าทำยังไงที่จะปลดลิขสิทธิ์ให้เร็วหรือว่าทำให้มันไม่ต้องมีลิขสิทธิ์เลย
ครับ
ด้านหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่มีลิขสิทธิ์ทางปัญญาเลยเนี่ยนะ ไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาเลยเนี่ยคนพัฒนา ก็จะไม่มีกำลังที่จะในการพัฒนาคือมันไม่ได้ผลตอบแทนไปที่คนพัฒนา
ครับ
มันก็เป็นเหรียญสองด้านอยู่หลายๆเรื่องที่แบบ
อืม
ถูกทิ้งไว้คือมันไม่เป็นที่สร้างผลกำไรหรืออะไรก็กลายเป็นโรคที่ถูกทอดทิ้ง
ฮะ อ๋อ
มันมีโรคบางโรคที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอ
ครับ
แต่เสร็จแล้วเขาก็เลิกพัฒนาเลยคราวนี้ไอ้ประเทศที่ยังเจอโรคอยู่ทางแอฟริกาเอยทางเอเชียไกลๆเอยบางที
อืม
ไม่มีคนพัฒนายาไม่มีคนพัฒนาวัคซีนแล้วกลายเป็นเพราะว่าคนที่รวยๆเขาก็ไม่เจอโรคพวกนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
ก็กลายเป็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าบางทีสุดขั้วด้านใดด้านหนึ่งมันก็เสียจุดแข็งของอีกด้านหนึ่งใช่ครับการพัฒนาการอยากแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียไป
ก็ไม่ดี อืม นั่นนี่ฮะเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ถึงมีเสียงเรียกร้องว่าทำไมไม่ทำให้โลกสมดุลด้วยการเอาวัคซีนเนี่ยไปแจกให้กับคนที่ใช้คำว่าแจกเลยนะคุณหมอใช่ไหมไปแจกให้แอฟริกาซึ่งเขาไม่มีอ่ะ
ครับ อ๋อ
<laughs> มันจะได้เกิดความสมดุลกันเลยทำนองนี้ไม่งั้นก็มาติดอยู่แต่แอฟริกาสุดท้ายมันก็แพร่มาอยู่ดี
มัน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่จริงครับข้อนี้เรียกว่า
อืม
มันเป็นเหมือน เรื่องที่เถียงกันได้ ไม่สุดจะสุดขั้วฝั่งหนึ่งมันก็ไม่ได้ฝั่งหนึ่งคือความที่บอกว่าใช่
ไม่ได้
ประเทศยากจนทั้งหลายเนี่ยฉีดยังคิดเป็นแบบจำนวนโดสที่ไปถึงเขายังไม่ถึง5%ของโดสที่ฉีดทั้งหมดในโลกเลยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ไอ้ครั้นกำลังจะได้ขยายไปอยู่ดีๆโอมิครอนมาประเทศกำลังพัฒนาแล้วประเทศผู้ผลิตวัคซีนทั้งหลายก็บอกว่าจะฉีดเข็ม3และเข็ม4อ้าวมันก็
ฉันขอไปก่อนอย่าเพิ่งเอาเลย
ครับองค์การอนามัยโลกก็บ่นอยู่หน่อยนึงบอกว่าแบบนี้ก็ยิ่งเสีย
นั่นสิฮะอืม
balance นะจริงๆจะหยุดการระบาดได้เนี่ยมันต้องสร้างความเป็นธรรมเข้าถึงได้ทั่วถึง
อ่า ครับ
ไม่ได้เอาเรื่องกำลังทรัพย์เป็นหลักผมว่าโลกก็ต้องพยายามเรียนรู้หากลไกครับ
ครับ
ปรับกันยังไงที่ทุกคนจะได้มีส่วนเข้าถึงได้ไม่ต่างกันมากเกินไป
นี่แหละน่าสนใจส่วนของคนไทยเราตอนสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณหมอครับ
สถานการณ์เรื่องของวัคซีนก็เดินหน้าอยู่นะครับเรื่องของจำนวนติดเชื้อเรียกว่าการคาดประมาณเราก็
ครับ
จะเห็นว่าเส้นกราฟที่เราดูเนี่ยหลังเทศกาลก็คือในช่วงเทศกาลเนี่ย
ครับ
ไปสัมผัสไปเจอกันเยอะแยะ โอกาสที่ว่าระยะฟักตัว1สัปดาห์ถัดไปจะเห็นชัดขึ้นนะครับแล้วประมาณสัปดาห์ที่2เนี่ยถ้าจะขึ้นเป็น
อืม
scenario แบบไหนก็น่าจะเห็นตอนนั้นฮะ
ครับ
ณเวลานี้วันนี้จำนวนติดเชื้อยังไม่ได้เพิ่มสูงมากแต่โอมิครอนยังเดินหน้าต่อเรื่อยๆอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้ถามเผื่อเลย
เกินหลัก 1,500ไปแล้ว
แสดงว่าวันเด็กอาจจะต้องจัดออนไลน์นะฮะฟังดูแล้วเนี่ยคุณหมอ
<laughs> ครับ มีความเป็นไปได้ครับ
มีความเป็นไปได้อันนี้คือเผื่อไว้ก่อนเพราะเห็นบางจังหวัดเขาก็เริ่มให้เด็กกลับไปเรียนระบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่งเพราะอัตราการติดมันไวขึ้นและมันรวดเร็วขึ้น
ใช่ครับ
แต่มันก็จบเร็วขึ้นเหมือนกันคุณหมอ
ครับ ครับ ข่าวด้านหนึ่งก็คืออย่างที่เคยคุยกันนะครับว่าของแอฟริกาใต้
<laughs> ครับ
มันถึงเพดานแล้วมันก็ไม่มีที่จะให้ไปต่อมันก็
นั่นสิ
drop ลงมาภายใน6อาทิตย์แล้วก็บอกว่าปัจจัยคือเรื่องของ1การได้ฉีดวัคซีนมาระยะหนึ่งและ
ฮะ อ่า
2การติดเชื้อรอบที่แล้วมันกว้างขวางมากมันมีภูมิเดิมประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ
ซ้ำเรายังมีการวิจัยที่บอกว่าใครที่มีภูมิอยู่เดิมจากวัคซีนมาต่อด้วยติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับโอภูมิขึ้นมาดีเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับอืม
ครับ ครับทั้งหลายทั้งปวงต้องติดตามไปต่อเนื่องครับเพราะว่าการศึกษาข้อสังเกตบางอันเนี่ยเห็นมาตั้งต้นครั้งแรก
ครับ
มันต้องดูว่ามันมีจากแหล่งอื่นมายืนยันกันหรือเปล่าบางทีสิ่งที่เจอที่แอฟริกาพอไปเกิดกับที่ยุโรปพอมาเกิดกับไทยกับฮ่องกงกับไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นหนังคนละม้วนใช่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าได้ครับ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ นั่นสิฮะ
ครับ
คุณหมอได้ไหนก็ได้คุยกันแล้วตอนนี้ก็เข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะกลับเข้าสู่ที่ตั้งเดิมแล้วเนี่ยคุณหมอครับ
ครับ
มีคำแนะนำไหมฮะเพราะว่าบางท่านอาจจะไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงในคลัสเตอร์ต่างๆแล้วอาจจะยังไม่รู้ตัวเนี่ยคุณหมอ
ครับโดยปกติแล้วถ้าเวลาที่เราไปมีสัมผัสอะไรกับใครแล้วเนี่ยที่เราอาจจะประมองว่าอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยการเกิดอาการเนี่ยมันมักจะ หรือว่าการตรวจเจอเนี่ยมันมักจะเจอในช่วงประมาณ3วันเป็นต้นไปคือถ้าประมาณ7วันเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ถ้าใครที่ติดเชื้อก็จะเจอได้เยอะที่สุดนะครับ
3 วัน อืม ครับ
แต่ถ้าโดยปกติเนี่ยก็อาจจะประมาณ3วันถ้า ท่านเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดมาถึงบ้าน1วัน2วันจริงๆถ้าจะตรวจ
ครับ
ATK ที่วันที่2หรือวันที่3เนี่ยก็เบื้องต้นก็จะชัดเจนครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่อย่าเพิ่งเชื่อในการตรวจครั้งเดียวก็อาจจะ
เจอไหมฮะ อ๋อ อืม
ขยับไปอีกสักหน่อยสักประมาณ7วันก็อาจจะตรวจอีกทีเหตุผลก็คือว่า โอมิครอนเนี่ยที่ดูมาจากหลายๆประเทศมันออกในกลุ่มอาการไม่ค่อยเยอะหรือว่าไม่มีอาการ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูแต่อาการเป็นหลักเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ต้องใช้เวลา
ไม่ได้อืม
การกะประมาณเวลาแบบนั้นแหละนะครับก็ได้ตรวจสัก2หนก็ยิ่งดีครับถ้าเกิดว่าสามารถเข้าถึงได้ไม่ลำบากนะครับ
ครับ ครับถ้ามี
แต่ที่สำคัญก็
อ่าฮะเชิญฮะเชิญจะต่อคุณหมอเชิญนะ
จะเป็นเรื่องของ ตั้งการ์ดสูงนั่นแหละครับที่พูดประจำนะครับหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือต้องมั่นคงเอาไว้ครับผม
ครับ ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการขึ้นมาหรือตัวเองสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยมีคำแนะนำไหมคุณหมอ
อ๋อ อันที่หนึ่งก็คือโอมิครอนเนี่ยการรักษาเหมือนกันกับสายพันธุ์อื่นนะเพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลใจเกินไปแล้วการที่สองก็ถ้าอาการน้อยๆนะครับสามารถที่จะดูแลที่บ้านพอครบระยะเวลาร่างกายก็สู้กับ
ครับ
เชื้อโดยธรรมชาติมีภูมิขึ้นมาและอะไรแล้วเนี่ยก็สามารถหายได้เองนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีเรื่องของอาการเยอะอย่างเช่นอาการสงสัยจะลงปอดคือไอที
อืม
หายใจหอบเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยถ้ามีอาการแบบนั้นเนี่ย ตอนนี้โรงพยาบาลก็มีความพร้อมในเรื่องของเตียงที่ว่างนะครับแล้วก็
ฮะ
ในเรื่องของยาที่เตรียมไว้รักษาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระบบนะครับ
ครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งซึ่งผมว่าจะไม่ถามแต่ไม่ถามไม่ได้มันยังมีสายพันธุ์เก่าอยู่ใช่ไหมฮะคุณหมอ
โอ้ตอนนี้สายพันธุ์เก่าก็ยังมีอยู่ครับก็แต่ว่า
อ่าซึ่งมันน่ากลัวกับสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
ถ้าในแง่ของความรุนแรงก็จะอาจจะมองว่ามันก็น่าจะมากกว่าตัวใหม่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการมีอาการน้อยๆก็ไม่ใช่น้อยครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละนะครับผม
ความรุนแรง ครับ อื ม เอาเป็นว่าก็ดูถ้ารู้สึกผิดปกติยังไงก็แล้วแต่ให้เข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลจะดีกว่านะฮะ
ใช่ครับแต่ถ้าตรวจเจอแล้วก็
จะได้ชัดเจนตรงนั้น
ทางแพทย์จะประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำเองยังไม่ต้องกังวลถึงขนาดว่าพอเป็นติดแล้วอันที่หนึ่งฉันจะใช่โอมิครอนไหมการตรวจเจอไม่เจอครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าเป็นโอมิครอนหรือเปล่านะครับ
ครับ เนี่ย ครับ
และอันที่สองในระยะต่อไปเหมือนกันกับทุกประเทศครับพอเห็นโอมิครอนเยอะแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ตรวจทุกคน นะครับ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องรู้ขอแค่ว่าเฮ้ยติดโควิดแล้วแล้วก็เอ้ยอาการน้อยดูแลรักษาก็เหมือนกันนะเพราะว่า
ฮะ อ่า
อยู่ๆบอกเอ๊ะถ้าติดแล้วคุณหมออันนี้เป็นโอมิครอนหรือเปล่าไม่ได้ตรวจทุกคนครับตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่เฟสที่จะต้องสุ่มตรวจ
ครับ
ในแบบเดิมที่เคยทำกันมาครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับคุณวีรพัฒน์ ครับ ครับสวัสดีครับ
กับนายแพทย์เฉวตสรร นามวาทนะครับผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพ ในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ฟังครับใครมีอาการก็ รีบไปตรวจก่อนเลยนะครับจะได้หยุดยั้งการวงจรการแพร่ระบาดของมันซะอย่างน้อยเนี่ย2 สัปดาห์จากนี้ไป ทางรัฐบาลเองก็ขอความร่วมมือแล้วนะครับในการที่จะให้ work from home เพื่อตัดวงจรการแพร่ระบาดซะยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับสำคัญที่สุดเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้เรื่องของผลการสำรวจที่พบว่าคนไทยเรามีความเครียดน้อยลงนะครับแล้วก็ มีคำแนะนำว่าควรจะเข้าใจคำว่าภาวะซึมเศร้าให้มากขึ้นในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ปล่อยสินเชื่อรายย่อยผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ไปแล้วจำนวนทั้งหมด 1,500,000 คนด้วยกันนะครับคำถามคือ วงเงินสินเชื่อรวมเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ